สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของแอร์ Heavy นะครับเป็น Heavy รุ่นเก่านะครับมีอาการน้ำหยดจากคอยล์เย็นนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการถอดโครงแอร์ออกนะและถาดน้ำทิ้งออกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับสภาพนะครับโอ้โหฝุ่นตันเยอะมากครับ ตันที่พัดลมวงกระรอกและ ที่ตัวคีบคอยล์เย็นนะครับ มาดูส่วนถาดน้ำทิ้งกันนะครับนี่คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ น้ำล้นออกมาจากถาดนะครับนี่ครับ โดยมีฝุ่นและ ขุยมดไปทำรังอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับตรง คอถาดน้ำทิ้งรูถาดน้ำทิ้งที่จะลงไปในท่อถาดน้ำทิ้งนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับตรงนี้ครับ เลยทำให้น้ำล้นออกจากถาดนะครับ ทำให้แอร์เรา มีน้ำย้อนขึ้นมาแล้วก็น้ำหยดนะครับนี่เราทำการล้างแอร์นะครับ เราก็ทำการฉีดล้างทั้งคอยล์เย็นและโครงนะครับ เดี๋ยวพามาดูสภาพ ของถาดน้ำทิ้งหลังจากเราฉีดน้ำล้างนะครับนี่ครับสภาพครับดู ขาวสะอาดเลยนะครับนี่ครับภาพนะครับ และอย่าลืมฉีดน้ำล้างที่ชุดคอยล์ร้อนด้วยครับเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานจะได้เต็มที่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ